โครงการทหารพันดีกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายมหาศักดิพลเสพได้ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านฝายดินสอ สังกัดเทศบาลตำบลคอนสารอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะ ซึ่งได้นำนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 เข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานภายในโครงการทหารพันดีนะคะ โดยมีชุดวิทยากรทหารให้คำแนะนำให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์พาน้องๆนักเรียนและคณะครูทำกิจกรรมเยี่ยมชมแปลงเกษตรและสาธิตการเพาะเมล็ดต้นกล้าพืชผักสวนครัวรวมทั้งวิทยากรขบวนการค่ะได้มีการฝึกอบรมตามวัตถุประสงค์ของโครงการเช่นการป้องกันการแก้ไขต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษาโดยมีการให้น้องๆแสดงความคิดเห็นและออกมานำเสนอให้กับเพื่อนๆและคณะครูได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นฐานข้อมูลนำไปพัฒนาให้กับสถานศึกษาปลอดยาเสพติดต่อไปค่ะ